มนุษย์เราเกิดมาเพื่อเคลียร์กรรมและพัฒนาจิตใจ ดวงจีนจะเป็นตัวบอกว่าเราเนี่ยเกิดมาแล้วเนี่ยในดวงชะตาเนี่ยว่าเราควรจะมีวิธีพัฒนากรรมเราได้อย่างไร คุณ ต้องคิดยังไงทำยังไงคุณถึงจะชนะชะตากรรม สวัสดีครับผมสุชนชูสงวนพงศ์ครับหรือหมอบอยนะครับเป็นนักพัฒนาดวงชะตามนุษย์ คือศาสตร์จีนเนี่ยคือเราย้อนกลับไปเนี่ยเป็นประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่เขามี วัฒนธรรมปรัชญาความรู้มากกว่า สี่พัน กว่าปีฉะนั้นเนี่ยศาสตร์จีนเนี่ยเป็นอะไรที่ลึกล้ำ และตอบโจทย์มนุษย์และอิงกับความเป็นจริงมากที่สุดโดยไม่พึ่งพาไสยศาสตร์ ฉะนั้นผมชอบศาสตร์จีนเพราะตรงนี้ แล้วศาสตร์ของจีนเราเนี่ยจะมีหลัก ในการวิเคราะห์ก็คือจะมีเทคนิคเทอมก็คือระบบห้าธาตุ ดินทองน้ำไม้ไฟ ซึ่งมีส่วนสำคัญกับชีวิตมนุษย์เรา ไม่ว่าจะเป็นร่างกายเราสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา ล้วนมาจากห้าธาตุนี้ ยกตัวอย่างเช่นธาตุดินเนี่ยธาตุดินเนี่ยก็คือกล้ามเนื้อของร่างกายเราทั้งหมดเห็นไหมฮะเหมือนดินเลยทองเนี่ยก็คือสิ่งที่เป็นวัสดุแข็งๆก็คือกระดูกฟันเราก็เหมือนกับอาวุธที่ใช้ขบเคี้ยวแล้วก็ธาตุน้ำก็คือทั้งดวงตาเราเวลาร้องไห้จมูกเราก็ซ่อนธาตุน้ำเอาไว้ แต่ธาตุน้ำหลักในร่างกายคนเราก็คือกระแสเลือดส่วนธาตุไฟเนี่ยมันคือแสงสว่างธาตุไฟฉะนั้นธาตุไฟคือดวงตาเรา ทำให้เรามองเห็นโลก ทั้งโลกนี้ อย่างชัดเจนเหมือนแสงอาทิตย์นี่คือธาตุไฟ ส่วนธาตุไม้เนี่ย ก็คืออะไรที่งอกเงยออกมาจากร่างกายเราได้อยู่ตลอดเวลาก็คือเส้นผม เล็บเรา ขนทุกจุดที่เกิดขึ้นคือธาตุไม้เห็นไหมครบห้าธาตุเลยดินทองน้ำไม้ไฟ ร่างกายคนเราไม่มีอะไร perfect แต่อย่างน้อยๆเนี่ย ต้องโดดเด่นมากกว่าเลวร้าย ฉะนั้นเนี่ยผมก็จะต้องมองทุกอย่างก่อนแล้วค่อยประมวลผลไม่ว่าจะเป็น เส้นผมหน้าผากแววตาจมูกเสียงลักษณะ ที่แสดงออกมานั่นแหละจะเป็นตัวบ่งชี้ถึงบุคคลคนนั้น ว่าเขาเป็นคนแบบไหน วาสนาดีร้ายประการใด แล้วจึงค่อยออกคำทำนาย อันดับแรกเนี่ย เขาก็ดูจากบริเวณหน้าผาก ของคนเรา ฉะนั้นบนใบหน้าของคนเราเนี่ย ในวิชาโหงวเฮ้งจะแบ่งออกเป็นสามส่วน ก็คือส่วนบนตั้งแต่ลูกผมเรามาถึงคิ้วเขาเรียกตำแหน่งฟ้า จากคิ้วมาถึงปลายจมูกเรียกว่าตำแหน่งดิน จากปลายจมูกถึงคางเราเรียกว่าตำแหน่งคน ฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าฟ้าคนดิน ทั้งสามส่วนนี้จะต้องสัมพันธ์กัน ฉะนั้นถ้าบุคคลใดเนี่ยสัดส่วนสามส่วนนี้เข้ากันหมดเนี่ย ก็ถือว่ามนุษย์คนนี้บุคคลคนนี้เนี่ยวาสนาสูงล้ำ ฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมฮะโหงวเฮ้งเราเนี่ยมีเหตุและผลและจากการบันทึกมาเป็นระยะเวลาอย่างยาวนานหลายพันปีเนี่ย ถ้าวิชานี้ไม่ดีจริงเนี่ยป่านนี้คงสาบสูญไปเรียบร้อยแล้ว